กลต.ไฟเขียวไทยพาณิชย์ตั้งศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดหรือ scbs บริษัทย่อยของบริษัท scbx จำกัดมหาชนหรือ เอส ซี บี ได้ปรากฏอยู่ในรายชื่อที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.เป็นผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาตศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลและผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาตนายหน้าสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งนี้ค่ะตามกำหนดของกลต.บริการหลักของผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาตศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นศูนย์กลางหรือเครือข่ายเพื่อการซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลโดยมีการจับคู่จากระบบซื้อขายอำนวยความสะดวกเพื่อให้เกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนค่ะส่วนบริการหลักของผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับใบอนุญาตนายหน้าสินทรัพย์ดิจิทัลคือที่เป็นนายหน้าโดยชี้ช่องทางให้ลูกค้าไปลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลโดยก่อนหน้านี้ค่ะ scbx ประกาศว่าบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์และบริษัท Bitkub Capital Group Holding จำกัดตกลงร่วมกันยกเลิกธุรกรรมการซื้อขายหุ้นในบริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัดมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ เอส ซี บี ค่ะก็ให้เหตุผลว่า Bitkub ยังคงมีประเด็นคงค้างที่ต้องดำเนินการหาข้อสรุปตามคำแนะนำและสั่งการของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ซึ่งยังมีความไม่แน่นอนในเรื่องระยะเวลาในการหาข้อสรุปดังกล่าวค่ะ